สวัสดีค่ะ บทเรียนที่หนึ่งอ๋อ อย่านะอย่านะอย่านะมีพระนะอย่านะ อย่ามาหลอกเขานะอย่านะ นะ บทที่หนึ่งบทที่หนึ่ง โอ้ไม่ได้ใส่แว่นแล้วมันแปลกๆไงเมื่อมองหน้าตัวเองมองยังไม่เห็นเลย ต้องการมานะคะเนี่ยมาหาแล้วเนี่ย มาหามาปรับความเข้าใจบุคคลที่เป็นบุคคลในครอบครัวนะ ใส่แว่นดีกว่ามองไม่เห็น บุคคลที่เป็นในครอบครัวนี่ไงมาปรับความเข้าใจเพราะเขารู้สึกผิดบาปไปนะที่ เขาทำอะไรกับคุณไว้นะเขารู้สึกผิดบาป แล้วถ้าเขาไม่มาขอโทษมาขออภัยมาปรับความเข้าใจกับคุณหรือมาขอโทษหรืออะไรก็แล้วแต่นะ มันจะทำให้เขารู้สึกผิดบาปไปชั่วชีวิตของเขา นะ อีกใบหนึ่ง เนี่ยมาขอโทษขออภัย ขอคืนดีปรับความเข้าใจขอเป็นครอบครัวเหมือนเดิมอะไรก็ได้เนี่ย ขอนะ ขอคืนดีขอเป็นครอบครัวเหมือนเดิมขออภัยขอโทษขอขมาคุณนะ กับสิ่งที่เขาทำไว้อ่ะ เขารู้สึกแย่ไงกับสิ่งที่เขาทำกับคุณน่ะขอแค่ ถ้าไม่กลับไปเป็นครอบครัวเหมือนเดิมก็ขอแค่ได้ ขอโทษขออภัยได้พูดจา ได้ขอโทษถึงคุณจะยกโทษให้หรือไม่ยกโทษให้ ก็แล้วแต่แต่คือเขาได้พูดปลดปล่อยออกไปไงมันทำให้เขารู้สึก ไม่มีความ ไม่มีผิดบาปในใจไงมันจะได้โล่งไงมันเรามีอะไรบางอย่างแล้ว มีปัญหาอะไรกับใครแล้วเราไม่ได้พูดออกไปอ่ะไม่ได้เคลียร์คือมัน อยู่ข้างในเนาะมันต้องเคลียร์อย่างเงี้ยก็เหมือนบุคคลเนี้ย บทที่สองสวัสดีค่ะ การเงิน ก็ บุคคลนี้เหรอ อาจจะได้เงิน มรดกทรัพย์สิน เงินมรดกทรัพย์สิน เอามาให้ เมื่อในอดีตนะมีบุคคลเนี่ย บุคคลอื่นจ้องหรือเขานะเอาไปให้บุคคลเนี้ย เอาสิ่งเนี้ยที่เป็นของบุคคลเนี้ยเอาไปให้บุคคลนี้แต่อันนี้มันเป็นมรณะไงเมื่อในอดีตไง แต่ตอนเนี้ยเหรอเขาอยากชดเชย แต่บุคคลนี้ก็ยังจ้องอยู่นะ อีตัวอิจฉาเนี่ยไม่รู้ใครนะ อาจจะเป็นมือที่สามมาแล้ว มือที่สามเข้ามาได้ยังไงน่ะเหรอ ถ้าคนของเราไม่ไปดึงเขาเข้ามานะเขาก็ไม่มีสิทธิ์ไม่มีทางที่จะเข้ามาได้ แค่นั้นเอง คนที่เราจะต้อง อยู่ด้วยทั้งชีวิตคือบุคคลที่ไปดึงมือบุคคลที่สามเข้ามา ฉะนั้นถ้าสิ่งนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้น หรืออยากให้จบ ก็คือ ก็คือ แค่ เลิก อะไรอะพี่
แมวกัดนก
ตกใจหมดเลย
โทษทีจ้ะ
เปล่าไม่เป็นไรพี่ นึกว่าคนตีกันอะไร
แมว แมวมันคุบนกตะคุบนกอยู่ ไอ้ขาว
ถึงไหนแล้วเนี่ย
อ๋อดีนะนกมันบินได้
ก็คือบุคคลที่
ไม่ทันได้ขนร่วง
คุณควรจะ คิดไตร่ตรองให้ดีก็คือ บุคคลที่ เป็นบุคคลในครอบครัวที่ไปดึงบุคคลที่สามเข้ามา เพราะว่าบุคคลที่สามจะไม่มีผลกับชีวิตคุณเลย ถ้าคุณไม่มีบุคคลในครอบครัวของคุณอยู่ในชีวิตของคุณอีกต่อไป นี่คือข้อคิด เพราะบุคคลนี้อีหาลากนี้หรือไอ้อะไรก็แล้วแต่ จะเป็นพลังงานผู้หญิงผู้ชาย LGBTQ ได้หมด จะไม่มีสิทธิ์กระทำอะไรคุณได้ ถ้าไม่ใช่คนของเราไปดึงเขาเข้ามา เขาก็ไม่มีสิทธิ์ เราคือตัว หลัก ของตัวเราเอง อยู่ที่เรา ถ้าเราให้เกียรติตัวเองรักตัวเอง สิ่งนี้เราควรตัดจบ กับบุคคลที่เป็นบุคคลในครอบครัวนะ ที่เขานอกใจคุณนะคือไม่ได้ยุให้ใคร เลิกกันนะแต่คือพลังงานนี้คือผู้ชายมัน ตัวกินไก่ไงลากไก่ไปกินในน้ำอ่ะนั่นแหละก็ ต้องยุติ กับบุคคลนี้ โอ้ยจะเดินทางมาหาค่ะเนี่ยเดินทางมาหา ก็คือเดินทางมาหานะ มาขอโทษขออภัยเดินทางมาหา การเงินของคุณน่ะเหรอ ก็ถึงคุณไม่มีบุคคลนี้นำสิ่งของมาให้คุณก็สามารถสร้างเองได้ด้วยตัวของคุณเองจากอาชีพการงานของคุณเพราะคุณเป็นนี่ไง โอ้โห ไม่รู้จะเปรียบเปรยยังไงกับใบนี้คือ เป็นผู้หญิงสวยรวยเสน่ห์ทำงานเก่ง มีโชคอำนาจวาสนาในตัวเองมีอำนาจวาสนาในตัวเอง จะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูชมชอบของทุกผู้ทุกคน สิ่งใดก็แล้วแต่ที่บุคคลนี้ มือที่สามหรือใครก็แล้วแต่ที่แกล้งคุณนะ แม้กระทั่งบุคคลในครอบครัวของคุณที่พากันแกล้งรุมหัวแกล้งคุณนะ สิ่งนี้จบขึ้นคุณเดินออกจากมาเมื่อไหร่คุณก็จะเป็น บุคคลนี้ สิ่งนี้เหรอแค่พลังงานกลุ่มเล็กๆในชีวิตของคุณ แต่อนาคตของคุณคุณดูสดใส ผู้คนทั่วทั้งทวิภพจะรู้จักคุณและจะเมตตาเอ็นดูคุณ ยิ่งเขาให้ร้ายคุณเท่าไหร่ พากันแกล้งคุณเท่าไหร่ คุณจะได้รับความเมตตากรุณาปราณีจากบุคคลทั่วโลก ทั่วปฐพีเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นพลังงานสลับเปลี่ยนถ่าย สะท้อนย้อนกลับไปหาพวกเขาแล้วเราก็จะได้รับพลังงานดีๆ แต่เราต้องเดินออกมานะ แต่วันนี้เป็นไปได้ว่าฮัลโหลเหมียวก็คือมีบุคคลเดินทางมาหา หรือเป็นไปได้ว่าคุณเป็นคนที่ตีไปได้ว่าคุณเป็นคนที่อึดอดทนบึกบึนสร้างทุกสิ่งอย่างได้ด้วยตัวเอง เรื่องการเงินอะไรก็แล้วแต่อะไรเนี้ยตีไปได้นะรักตัวเอง ควรทำอย่างไรเข้าใจใช่ไหมเขาจะไม่มีสิทธิ์ทำอะไรคุณได้อีก ถ้าคุณคิดได้เมื่อไหร่นะ อันนี้คือบุคคลที่สามนะ ใครเป็นคนดึงบุคคลนี้เข้ามา คุณต้องตัดจบกับบุคคลนั้น และไอ้พวกนี้เหรอ ก็จะไม่มีผลต่อไปอีกกับชีวิตของคุณ แคปลายเล็บอุปสรรค